และในวันนี้นะครับผมก็มาหาปลากับหน้าไม้นะครับในช่วงนี้เนี่ยฝนเริ่มตกหนักนะครับน้ำในนาก็เริ่มลงในคลองนะแล้วก็มีพวกปลาที่มันเมาน้ำลอยปะงาบปะงาบอยู่นั่นเองนะครับหลักๆเลยเนี่ยมันก็จะมีพวกปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับแล้วก็มีปลาขยงเป็นฝูงๆเลยนะแต่ว่าพวกปลาขยงเนี่ยไซส์มันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังมีปลากระมังนะครับที่มันลอยเยอะเป็นฝูงๆไม่แพ้ปลาชนิดอื่นเลยนะครับและช่วงเช้าๆแบบนี้มันก็ช่างเหมาะเจาะอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าพวกปลาเนี่ยมันก็ยังลอยอยู่แบบนี้นะครับถ้ามาสายกว่านี้นะครับพวกปลาที่ลอยอยู่เนี่ยก็อาจจะลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็ช่างเหมาะเจาะอย่างยิ่งเลยนะที่เราจะได้กับข้าวไปกินที่บ้านในวันนี้นะครับในจุดแรกนะครับมาถึงก็ขึ้นหน้าไม้ก่อนเลยนะครับก็เป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆแบบนี้นะครับพอขึ้นหน้าไม้เสร็จแล้วผมก็ยืนรอนะว่าจะมีปลาตัวไหนโผล่มาบ้างนะครับและตรงนี้ก็เป็นจุดแรกเลยนะครับที่เห็นปลานะครับอยู่ใกล้ๆตลิ่งแบบนี้เลยนะผมก็ทำการยกหน้าไม้ขึ้นแล้วก็ส่งลูกดอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็ไม่พลาดนะเพราะว่ามันใกล้มากๆเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงสายขึ้นมานะครับแต้มแรกก็เป็นปลาตะเพียนไซส์สวยๆแบบนี้เลยนะครับไซส์ก็อาจจะไม่ใหญ่โตมากมายนะครับแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะไม่ได้เล็กเลยนะครับแล้วแม่ก็ยืนรอถือกระสอบเก็บปลาเช่นเดิมเลยนะครับแล้วก็ดึงเกล็ดออกจากลูกดอกเล็กน้อยนะครับก็ติดแน่นจริงๆเลยนะแล้วก็มาตรงนี้นะครับปลาตะเพียนลอยชายหญ้านะครับแล้วผมก็ส่งลูกดอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่พลาดเช่นกันนะครับแต่ว่าปลาตะเพียนเนี่ยมันพาลูกดอกของผมมุดเข้าไปในกอหญ้าอย่างที่เห็นเลยนะแล้วผมก็ทำการดึงลังให้มันขาดไปเลยนะครับโชคดีนะครับที่ติดหญ้าต้นไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะครับก็ขาดไม่ยากเย็นนะแล้วก็ควงควงหมุนหมุนลูกดอกเข้ามาจนถึงหน้าสะพานแบบนี้นะครับปลาตะเพียนตัวนี้เนี่ยไซส์ก็สูสีกับแต้มแรกที่ได้มาก่อนหน้านี้เลยนะครับไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่ก็ไม่เล็กเลยนะครับแล้วก็ทำการปลดลูกดอกนะครับแล้วก็ใส่กระสอบที่แม่ถือเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเรามาดูในจุดถัดไปกันเลยตรงนี้ก็ชายตลิ่งเช่นกันนะแล้วผมก็ยกหน้าไม้ขึ้นแล้วก็ส่งลูกดอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วปลาตัวนี้นะครับมันก็พาลูกดอกของผมมุดเข้าไปใต้ดงผักบุ้งเลยนะพอควงเยอะกับมันนะครับตัวนี้ก็รู้สึกว่าตึงมืออยู่เหมือนกันเลยนะก็ถือว่ายังดีนะครับที่ผักบุ้งตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้หนาแน่นมากนะครับแล้วมันก็ไม่เหนียวด้วยนะก็ดึงเข้ามาได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับจนถึงหน้าสะพานเลยนะพอมาถึงหน้าสะพานแล้วนะครับค่อยๆยกขึ้นมาตัวนี้ก็ตึงมืออยู่เหมือนกันนะครับไซส์ตัวนี้เนี่ยก็ใหญ่กว่า2ตัวที่ได้มาก่อนหน้านี้เลยนะครับก็เป็นปลาตะเพียนขาวเช่นกันนะครับไซส์อ้วนๆแบบนี้เนี่ยสับให้ละเอียดนะครับแล้วก็ทำลาบเนี่ยต้องบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะครับแล้วก็มาในจุดถัดไปนะครับตรงนี้หญ้าก็จะรกสักหน่อยนะครับผมก็เดินลุยแล้วก็แหวกหญ้ามาเรื่อยๆแบบนี้นะเพราะว่ามันมีปลาเนี่ยลอยอยู่ตรงช่วงหญ้าเว้าๆข้างนอกอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับแล้วผมก็แหวกหญ้าเล็กน้อยเพื่อที่จะเปิดช่องให้เห็นชัดมากขึ้นนะครับฝูงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปลากระมังที่มันลอยอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะผมก็รอจังหวะนะครับที่ปลาเนี่ยมันจะมาลอยซ้อนกันนะเพื่อที่เราจะได้ลั่นครั้งเดียวแล้วก็ได้ปลาหลายๆตัวนะครับแล้วพอมันเริ่มลอยซ้อนกันนะครับผมก็ทำการส่งลูกดอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยโดนแแน่ๆ 100% อยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะได้กี่ตัวต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับควงสายเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต้มแรกก็โผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับแล้วก็แต้ม2ตามขึ้นมาแล้วนะครับปลากระมังตัวแรกก็ไม่ใหญ่เลยนะครับแต่ว่าไซส์นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทอดกรอบอร่อยมากๆเลยนะครับแล้วผมก็ทำการดึงสายเข้ามาอีกนะครับแต่ว่าแต้มที่3เนี่ยมันก็ไม่มีโผล่มาแล้วนะครับมีแต่เศษหญ้านะครับในการส่งลูกดอกครั้งนี้ก็มีแค่2ตัวเท่านั้นนะครับ และผมก็ทำการย้ายจุดนะครับเพราะว่าในจุดเดิมเนี่ยปลามันลงไปหมดซะแล้วนะครับจากทีแรกที่เราเห็นว่าปลามันลอยเป็นฝูงๆลอยเป็นแพนะพอในช่วงสายๆแดดเริ่มออกเนี่ยปลามันก็ลงไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับและส่วนหมายก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับมันก็จะเป็นประตูน้ำแบบนี้นะครับพวกปลาเนี่ยมันก็จะมาออกันหน้าประตูนั่นเองนะครับและผมก็จะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยมันไม่มีตัวอยู่เลยนะครับและเดินมาก็มาเจอตรงนี้นะครับตรงระหว่างซอกประตูน้ำพอดีเนี่ยมันมีฝูงปลาเล็กๆนะครับพวกปลาสร้อยปลาซิวนะครับลอยกันเป็นฝูงเลยนะแต่มันก็ไม่มีพวกปลานิลหรือว่าพวกปลาที่ตัวโตๆสักหน่อยขึ้นแทรกตรงนี้เลยนะครับและเมื่อผมเดินข้ามสะพานมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาเจอกับปลานิลจนได้นะครับแต่ว่าเหลี่ยมเนี่ยมันไม่ดีนะครับติดปูนแน่ๆนะผมก็พยายามหาเหลี่ยมสวยๆนะครับพอเดินเข้าไปใกล้ๆก็มีปลานิลตัวหนึ่งที่มันว่ายฉลับออกไปด้านนอกผมก็ทำการจัดส่งลูกดอกให้มันไปเลยนะครับและตรงนี้สายก็วิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ควงสายเข้ามาเรื่อยๆนะตัวนี้ก็ตื้อๆมืออยู่เหมือนกันนะครับแล้วปลานิลตัวนี้นะครับมันก็ว่ายเข้ามาตรงลอบที่อยู่ตรงหน้าอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับแล้วมันก็ติดลอบจนได้นะครับก็ช่างยุ่งยากจริงๆเลยนะครับปลานิลตัวนี้นะถ้าเจ้าของลอบเขามาเห็นเนี่ยเขาจะคิดว่าผมไปล้วงในลอบเขาหรือเปล่านะครับแล้วผมก็ใช้ปลายหน้าไม้นะครับค่อยๆดันสายออกไปนะครับเพื่อที่จะดึงปลานิลตัวนี้ขึ้นมานะครับดึงทีแรกที่2ก็ยังไม่ขึ้นนะครับจะดึงลอบเขาขึ้นมาแล้วปลดปลาเนี่ยก็ไม่กล้านะครับก็กลัวเขาจะว่าเอานะและในที่สุดมันก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปลานิลแต้มแรกในจุดตรงนี้นะและทุกคนมาดูไซส์ตัวนี้กันใกล้ๆนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าไซส์นี้เนี่ยเป็นปลานิลที่ผมชอบมากๆเลยนะทอดเนี่ยกำลังดีเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวอ้วนๆป้อมๆนะครับและตัวก็หนาๆสวยด้วยนะครับแล้วเราไปลุยกันต่อเลยนะครับก็ยังอยู่ในจุดเดิมนะแล้วปลานิลมันก็ลอยอยู่ติดปูนอีกแล้วนะครับยกหน้าไม้ขึ้นแล้วก็จะส่งลูกดอกให้มันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสายก็วิ่งออกไปแล้วนะครับก็แสดงว่าโดน 100% เลยนะผมก็เดินเข้าไปใกล้ๆนะครับเราจะได้ควงปลานิลตัวนี้ขึ้นมาง่ายๆสักหน่อยนะครับแล้วผมก็ควงเข้ามาเรื่อยๆตัวนี้ก็รู้สึกตึงๆมืออยู่เหมือนกันนะก็แสดงว่าไซส์เนี่ยก็พอใช้ได้เลยนะครับแต่ปลานิลตัวนี้เนี่ยมันยอมง่ายๆที่ไหนล่ะครับมันก็พยายามจะว่ายเข้าไปติดลอบเขาอีกแล้วนะครับผมก็รีบยกมันขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะแล้วไซส์ปลานิลตัวนี้สำหรับผมแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับตัวอาจจะไม่ได้เป็นโลหรือว่าโลกว่านะแต่ว่าตัวสั้นๆป้อมๆแบบนี้นะครับและทุกคนดูตรงหลังนะหลังหนาๆแบบนี้นะครับเป็นปลานิลธรรมชาติที่อร่อยมากๆนะครับแล้วผมก็ยังอยู่ในที่เดิมนะครับตรงนี้เนี่ยปลานิลมันลอยชิดปูนยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับผมก็เดินเลี่ยงไปทางด้านขวานะเพื่อที่จะลุยดงหญ้าแอบๆมันนะครับค่อยๆย่องเข้าไปไม่ให้ปลานิลตัวนี้เนี่ยมันตื่นแล้วก็มันลงไปซะก่อนนะครับค่อยๆย่องเข้าไปนะครับพอเราเห็นเป้าหมายแล้วผมก็ยกหน้าไม้ขึ้นนะครับค่อยๆเล็งนะ แล้วก็ทำการจัดส่งลูกดอกให้มันเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสายก็วิ่งออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าวิ่งออกไปไม่ไกลนะ ก็น่าจะโดนจุดโฟกัสที่สำคัญนะครับ แล้วก็ดึงปลานิลตัวนี้ขึ้นมาได้ง่าย ๆเลยนะครับไซส์เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เหมือน 2 ตัวแรกที่ได้มาก่อนหน้านี้นะ แต่ก็ถือว่ายังดีนะครับที่ปลานิลคลองนี้เนี่ยมันเป็นทรงแบบสั้นๆ ป้อมๆนะ แล้วก็หลังหนาๆด้วยนะครับ และตัวนี้ก็เป็นปลานิลแต้มที่3นะครับสำหรับในหมายตรงนี้นะครับไซส์นี้เนี่ยถ้าทอดนะครับกรอบนอกนุ่มในเนี่ยแล้วก็พริกน้ำปลาสักถ้วยหนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าเด็ดมากๆเลยนะครับ หรือว่าจะเอาไปทอดแล้วก็ราดพริกนะครับก็ต้องบอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับ และนี่ก็เป็นผลงานที่ผมได้มาในวันนี้นะครับหลักๆ เลยก็จะเป็นปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีปลาเนื้ออ่อนติดมาด้วย 1 ตัวนะครับที่เป็นปลามีราคาด้วยนะ แต่เสียดายนะครับที่ได้มาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะและสำหรับปลานิลกับปลาตะเพียนเนี่ยไซส์มันอาจจะไม่ใหญ่โตมากมาย อาจจะไม่ใช่โลกว่า แต่ว่าไซส์แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับผมนะปลาตะเพียนเนี่ยเอาไปลาบเนี่ยต้องบอกว่าเด็ดมากๆนะครับหรือจะบางทีแล้วก็ทอดกรอบนะครับแล้วก็มีพริกน้ำปลาสักถ้วยหนึ่งเนี่ยเป็นเมนูที่อร่อยมากเลยนะครับส่วนปลานิลเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับทอดแล้วก็ราดพริกเนี่ยเป็นเมนูที่ชื่นชอบแล้วก็อร่อยสุดๆไปเลยนะครับส่วนปลาเนื้ออ่อนเนี่ยก็เป็นปลาที่อร่อยมากๆเช่นกันนะครับเนื้อมันนุ่มแล้วก็ละเอียดด้วยนะแล้วก็เป็นปลาที่มีราคาสูงด้วยนะครับไซส์แบบนี้เนี่ยกิโลละ400เลยนะครับและปลาธรรมชาติแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเนื้อเนี่ยมันดีมากๆแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ